ขบวนพาเหรดในปีนี้เนี่ยเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งก็คือคณะกรรมการเนี่ยเน้นเลยว่าข้อแรกก็คือจะไม่มี nudity ก็คือจะไม่มีเรื่องโป๊เปลือยประเภทที่เรียกว่าน่าเกลียดนะครับ อันที่สองก็คือขบวนเนี่ยจะเต็มไปด้วย เรื่องเรื่องที่เป็นสาระเป็นเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องขององค์กรอย่างเช่นบางกอกเรนโบว์องค์กรสวิงองค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องโรคเอดส์ทำงานเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยจะโดดเด่นมากขึ้นและที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของวัฒนธรรมสังเกตว่าเราจะมีกลุ่มกลองยาวเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมทำให้ดูว่าเออมีมีความเป็นไทยๆแล้วก็ยังจะมีอีกหลายๆขบวนนะครับที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมซึ่งถือว่าขบวนในปีนี้เนี่ยจะเป็นขบวนสร้างสรรค์มากที่สุดตั้งแต่เคยมีมาครับ
จริงมันก็ดูเป็นความสนุกสนานนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยประเทศเราก็ให้ให้อิสระในเรื่องทางด้านการแสดงออก แต่ว่าถ้าเขาเขาแสดงออกในขอบข่ายที่ที่ถูกต้องตามหลักศีลธรรมหรือว่าเป็นแบบอย่างที่ไม่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน หรือเป็นแบบอย่างที่เสียหายกับเยาวชนก็ก็โอเค ถือว่าโอเคอะค่ะ
It's fantastic. It's really colorful,
Yeah.
uh, really creative, and fantastic costume. It's really great. I like it a lot.
Yeah. Yeah.
ของของเกย์ครับถ้าเปิดกว้างมากไปจะทำให้เยาวชนรุ่นหลังของชาตินะครับ จะเอาแบบอย่างแล้วก็ทำให้ให้อ่าน่าเป็นห่วงเรื่องของเยาวชนครับ